สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับ วันนี้เราก็มาเป็นวิถีปลาคลองนะครับ เรามาเดินปลาช่อนคลองแล้วกันนะครับ วันนี้มาเป็นวิถีเท็กซัสนะครับ Texas Rig นะ อ่า วันนี้ผมก็เดินมาที่คลองมาคลองไหนวะคลองสารลอยนะครับ คลองสารลอย วันนี้น้ำก็ค่อนข้างสวยนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาอะไรมา test กันนะครับ วันนี้ ลองไปติดตามดูแล้วกันว่าจะเอาอะไรมา test นะครับ หลายๆอย่างนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ที่เราเอามา test กันเลยวันนี้นะครับ ว่าเราจะมาเล่นอะไรกันนะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยนะ ครับ มากับอุปกรณ์เรานะครับ วันนี้ที่เราจะเอามาเล่นกันนะครับ วันนี้เป็นของที่ผมไม่เคยเอามาเล่นนะ ก็คือสายครับ ผมไม่เคยเล่นสายไนล่อนนะครับ อันนี้เป็นสายไนล่อนนะครับ ลองเอามาเล่นนะครับ สายไนล่อนตัวนี้ก็จะเป็นสายแปดปอนด์นะครับ ไนล่อนแปดปอนด์นะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ สายไนล่อนกับสาย พี อี นะครับ คือมันก็มีความแตกต่างกันแหละครับ โดยสิ้นเชิงเลยนะ ก็คือสายไนล่อนเนี่ยมีสรรพคุณที่เหนียวและยืดหยุ่นได้ แต่สาย พี อี จะเหนียวเหมือนกันครับ แต่ไม่มีความยืดหยุ่น แต่เวลายืดไปสักพักหนึ่งมันจะมี มันจะเหนียวไม่เท่าไนล่อนนะครับ อ่า ก็คือมันจะมีแบบ เวลาเราเซตเบรกหรือเซตอะไรต่างๆนะครับ คือสาย พี อี อ่ะ เวลาเราเซตเบรกเราจะไม่เซตเบรกแข็งมาก เราเซตเบรกเพื่อให้รองรับกับสายด้วย เวลาเราวัดสายจะไม่ระเบิดนะ แต่นี้สายไนล่อนเราก็จะเซตเบรกที่แน่นแน่นกว่าสายที่ใช้สาย พี อี นะครับ เพราะว่าสายไนล่อนมีสรรพคุณคือยืดหยุ่นนะครับ อ่า มีความยืดนะครับ มีความยืดในตัวนะ แต่ก็เราก็ไม่ได้แน่นมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ที่เราเอามาเล่นนะครับ ก็คือนี่เป็นหนอนยาวนะครับ <coughs> ท่านผู้ชม หนอนยาวนะครับ หนอนยาวบ้างนะ เออ เป็นบ้างๆเลยนะครับ อันนี้เป็นหนอนยาวนะครับ ผมซื้อมาจากญี่ปุ่นนะ อ่า ก็มีนะเขาเอามาขายจากญี่ปุ่นนะครับ ผมก็เลยซื้อเขาต่อมานะครับ อ่า กับตะกั่วนะครับ เป็นตะกั่ว สองจุดห้า กรัมนะครับ กับ อ่า ใส่ลูกปัดนะครับ ตัวนี้เป็นลูกปัดนะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้เรามา Texas Rig ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสายเดียวนะครับ ไม่มี lock stopper ไม่มีอะไรนะครับ สายวิ่งนะครับ คือ Texas Rig ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเป็น rig ที่ อ่าไม่มีต่อสายหน้าไม่มีอะไรนะอืมเราจะไม่ต่อสายหน้าอะไรต่างๆนะ เป็นสายเดียวตลอดนะครับตลอด คือใช้อะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสายไนลอนนะสาย พี อี ก็ได้แต่ไม่ต้องต่อสายหน้านะครับก็จะเป็นเท็กซัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ ก็คือแล้วก็ไม่มีการล็อก stopper อะไรต่างๆนะครับแต่ใส่ลูกปัดได้นะครับอ่า เรียกว่าเท็กซัสร้อยนะครับ อันนี้คือ rig rig แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือไม่มีการต่อนะครับก็สายเดียวตลอดสายครับ โอเคไปลุยกันครับท่านผู้ชมว่าจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ที่สาลาลอยนะ อาจจะไปคลองอื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่แต่สาลาลอยนะครับไปลุยกันครับ ครับมาลองแล้วกันไม้แรกจะเป็นยังไงนะ อีกอย่างนะครับคือผมก็ลืมบอกไปนะครับ เวลาใช้สายไนลอนนะครับ อ่าหน่วงจะปรับเยอะกว่าปกตินะครับเพราะว่าสายไนลอนจะมีสรรพคุณคือความเด้งตัวมันสูงกว่าสาย พี อี นะครับ เดี๋ยวผมลองเทสดูก่อนแล้วท้ายคลิปผมจะมาสรุปให้ดูว่า มันดีขนาดไหนใช้โอเคไหมน่าใช้ไหมเป็นยังไงต้องวัดปลายังไงอะไรต่างๆนะครับ ลองดูแล้วกันนะ ลองใช้ท่าโลครับท่านผู้ชม นี่ กับ สายไนลอนนะ ถือว่าก็ยังการตียังแบบฟินมากนะครับ คือ มันไม่ต้องออกแรงมากอะครับ สาย พี อี มันจะค่อนข้างที่แบบจะมีความ ความหนืดตัวสูงกว่าสายไนลอนไงครับไนลอนมัน ความลื่นมันเยอะอยู่แล้วครับบอกเลยเลยนะครับ เวลาเราเล่นเท็กซัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม คือตะกั่วมัน ตะกั่วมันไม่ได้ล็อกไว้นะครับเวลาเรา ส่งสายหรือเช็คสายเพื่อหาตัวก็ค่อนข้างจะต้องส่งให้แน่ชัดนะครับ บางทีมันไปติดอยู่ตะกั่วมันพาไปติดอยู่ที่อื่นแต่ว่าปลาไปที่อื่นแล้วอ่ะ เวลาเราวัดปลามันก็ให้สายหย่อนนะครับมันวัดไม่ค่อยติดนะ อีกอย่างก็เป็นสายไนลอนด้วยมีความยืดตัวด้วยนะครับมันจะไม่เหมือนสาย พี อี นะครับบางทีมันอาจจะไม่ส่งแรงไปถึงตัวปลาที่กัดเหยื่ออยู่ได้นะ ใส่เจอไอ้ป๊อกเมื่อกี้ อืมกัดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ที่เดิมเลยน่าจะตัวเดิมนั่นแหละ ผมลองส่งก่อนนะ คือกว่ามันจะกลืนนะครับ เช็คก่อนนะ อืมอืม ส่งยาวๆเลย รอบนี้ ไหนตัวมาดูหน่อยดิ นี่เอ้าหลุด โอ้โห หลุดนะครับ มันน่าจะเพิ่งกินตรงหางอะ แต่ดูไซส์มันตึงอยู่นะ น่าจะประมาณสักสองสามขีด ได้อยู่ เดี๋ยวเท็กซัสไม่เป็นเลย
ใช่
โอ้เรานี่
ผมให้ปลาเกียว
นี่ต้องหัดฝึกไว้ดิ นี่ มานะจะบอก
จิ๊บ
นี่นะ
ตัวยางเลย
เห็นไหมตัวเบ็ดอยู่อย่างนี้ เราเกี่ยวมาอย่างนี้ก่อน
จิ๊บ
จึ๊บนี่เกี่ยวโผล่มาอย่างนี้ ประมาณนี้นะการระยะประมาณนี้ อ่า
ฮัลโหลสวัสดี
นี่ แล้วก็มาเกี่ยวมาอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราพ่นมาแล้วมันจะตรงคอมัน
หน้าขออยู่แค่นี้
แล้วก็วัดวัดระยะที่จะแทงนะ วัดระยะก่อนเนี่ยสมมติก้านเบ็ดเรามาถึงตรงนี้เราวัดมาถึงตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็แทง แทงโผล่ขึ้น นี่โผล่ขึ้นเสร็จแล้วเราซ่อนคมเบ็ดด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวปลามันเห็น
ใช่เดี๋ยวปลามันระแวงซ่อนคมเบ็ดด้วย นี่เห็นไหมก็จะได้แล้ว
มองไม่เห็นตรงนี้
นี่ ใช่มันจะเป็นทรงใสๆหางผิวๆนี่ครับ เอาให้เด็กๆนะครับท่านผู้ชมนี่เจอคันเบ็ด
ใช่เลย
มัด <laughs> มัดปลายคันเลยนะนี่ ลากเลาะริมตลิ่งนะทรงนี้
มันไม่มีของของหนูก็มีคันเบด
โอเค
ของเราก็มีคันเบดหนูเคยตกปลาได้ตัวใหญ่คันเบดเชือก
อืม
หกสี่หลุด
แมวออกมาตกอ่ะ
ไม่
เอาทำไมอ่ะ
เอาแค่มาเก็บไม่ได้ฝนตก
ฝนตก
ตกปลาไม่อยู่ดีๆอ่ะ
อืม
ฝนยังไม่ตกเลย
นั่นไงกัดแล้วครับท่านผู้ชม กัดแล้วนะ กัดแล้วนะ เช็คสายก่อนนะ อยู่ไหมเนี่ย น่าจะอยู่มั้ง นั่นไงครับอยู่แล้วครับท่านผู้ชม ใส่ดีด้วยนะ หนอนยาวเรา โอ้โห อยู่แล้วนะ เต็มปากเลยครับท่านผู้ชมตัวนี้ ชื่อ นะ ใส่โตเลยนะครับตัวนี้ กัดตุ้มเดียวเลยนะ นี่ใสดีเลยนะครับท่านผู้ชม เต็มปากเลยนะหนอนยาวเรา นี่ กับสายไนล่อนนะครับนี่ อยู่ในลำคอเลยนะ โหนี่ใสดีเลย อยู่ในคอเลยอะ ใสสวยนะครับเราก็ย้ายมาตรงหมายตรง โรงเรียนสุเหร่าบึงหนองบอนนะครับเราย้ายมานะครับตรงอ่อนนุช เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งครับตรงนี้ ลองมาล่าตัวกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ตามตัวต่อครับ อืม กัดแล้วท่านผู้ชม กัดแล้วนะสายวิ่งนะ สายวิ่งแล้วครับ โอ้โหติดถุงครับท่านผู้ชม มันลากเข้าถุง ครับมาสรุปการใช้งานท้ายคลิปนะครับของเจ้าสายไนล่อนนะครับที่เราลองใช้วันนี้นะก็จะสรุปกันคร่าวๆนะครับว่าใช้งานจะเป็นรูปแบบไหนนะก็คืออันอันดับแรกเลยนะครับคือของเขาเนี่ยการตีนะครับสายไนล่อนเนี่ยตีดีมากเลยครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยความลื่นนะครับอ่าความลื่น ลื่นแหละ การตีนี่คือแบบพุ่งเลยนะครับส่งเหยื่อพุ่งนะลื่นนะ อ่าแล้วก็เหนียวด้วยนะครับแล้วก็ทนต่อแรงเสียดทานได้ดีนะครับ อ่าทนต่อแรงเสียดทานได้ดีนะครับ ผมว่าการตีเนี่ยก็ โอเคแหละในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ สาย พี อี เนี่ยถ้าเทียบกับสาย พี อี นะครับสายสาย พี อี มีความสากมากกว่านะครับไม่มีความลื่น แต่ก็มีด้านด้อยของเขาอยู่นะครับ ก็คือสายเขาจะเส้นใหญ่นิดนึงนะ แล้วก็ความเหนียวก็เป็นอุปสรรคด้วยนะครับหนึ่งแหละมันมีความยืดหยุ่นนะครับ เหนียวและยืดหยุ่นเวลาติดสวะข้างหน้าครับอ่าเวลาเราติดสวะข้างหน้า เราจะทำให้มันหลุดออกจากสวะค่อนข้างยากนะครับ อ่าหลุดคือเวลาล็อกก็คือล็อกไปเลยอ่ะ คือแบบติดติดแบบเล็กน้อยอ่ะเวลาดึงอ่ะมีความยืดอะครับ เราจะดีดให้มันอ่าเหยื่อมันหลุดออกจากสวะก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น ด้านด้อยของเขาอยู่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าใช้สายไนล่อนนะ ต้องเซ้นคันต้องดีหน่อยนะครับ ไม่งั้นผมรู้สึกจะจับยากมาก ไม่เหมือนสาย พี อี นะครับ เพราะว่าสาย พี อี อ่ะ มันจะสถานถึงมือเลย เวลาปลากัดปึ๊กมันก็สถานถึงมือ แต่อันเนี้ยมันมีความยืดหยุ่นครับ นี่แหละความยืดหยุ่นของเขาเนี่ย คือทำให้แบบเวลาปลากัดเนี้ยมันไม่ส่ง มันส่งมาแหละครับ แรงมันส่งมา แต่มันมีความยืด มันเลยไม่ถึงคันเรา บางครั้งเราก็เลยแบบต้องจับ จับจุดให้ดีด้วยเวลาปลากัดนะครับ คันเลยต้องเซนดีนิดนึงนะ อ่า อันนี้ก็ต้องใช้คันเซนดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่งั้น เราก็จับความรู้สึกของปลาไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะเป็นคร่าวๆอะไรประมาณนี้แหละครับ แต่วันนี้เราก็ มาลองหนอนยาวด้วยนะครับ อ่า เป็นหนอนยาวบ้างนะครับ อ่า หนอนยาวบ้างนะ ก็ ผมว่ามันก็กัดดีนะครับวันนี้ อืม แล้วก็เป็นเท็กซัสร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สายเดียวตลอดสายนะ วิ่งตลอดสายเลยนะ อันนี้ เป็นเท็กซัสร้อยนะ อ่ะ ก็เป็นเบื้องต้นนะครับว่า มันค่อนข้างจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มี มีอะไรมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อ่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ช่อง T L Fishing ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ